โปรดทราบครับบัดนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชลบุรีขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราเป็นสถานีต่อไปครับสถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่าน
ก็สวัสดีช่วงค่ำๆนะครับผม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะครับ อยู่กันที่สถานีรถไฟชลบุรีนะครับ ก็ไปสปรินเตอร์ขบวน เก้าเก้าแปด นะครับ ที่ล่าช้านะครับ ตั้งแต่เมื่อเช้านะครับผม กำลังเข้าสถานีรถไฟชลบุรีประมาณทุ่มสิบสามนาทีนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมขบวนรถกันเลยนะครับผม อีกสักครู่รถจะเข้าสถานีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีนะครับ ขบวนหกศูนย์แปดนะครับผม จันเสนมาบตาพุธนะครับ ก็กล้องก็ สู้กลางคืนไม่ไหวนะครับผม ไปแล้วครับด่วนเหลืองหกศูนย์แปดจันเสนมาบตาพุธผ่านสถานีรถไฟ ชลบุรีทุ่มสิบเอ็ดนาทีนะครับ สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับก็มาชมขบวนรถ เร็วขบวนที่เก้าเก้าแปดนะครับจุกเสม็ดพัทยากรุงเทพหัวลำโพงนะครับกำลังจะเข้าสถานีชลบุรีนะครับ ล่าช้าไปหนึ่งร้อย ห้าสิบนาทีนะครับผมก็มารอชมกันนะครับ
ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ต้องการเดินทางไปกับขบวนรถพิเศษโดยสารปรับอากาศรับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางจากสถานีจุกเสม็ดปลายทางสถานีหัวลำโพงท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารแล้วเราใช้การโดยสารได้ในชานชาลาทางที่สองนะครับอีกประมาณหนึ่งนาทีนะครับอีกหนึ่งนาทีขบวนรถเที่ยวนี้จะนำขบวนเข้าสู่สถานีชลบุรีครับ เพื่อความสะดวกของท่านผู้โดยสารนะครับโปรดตรวจสอบดูตั๋วโดยสารด้วยนะครับคันที่หนึ่งอยู่หน้าสุดนะครับคันที่สองคันกลางนะครับคันที่สามคันสุดท้ายนะครับขอบพระคุณครับ
ล่าช้านะครับเมื่อเช้าก็เก้าเก้าเจ็ดก็พังนะครับ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบท่านผู้โดยสารโปรดทราบที่นี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์ที่จะลงที่สถานีชลบุรีก่อนที่ท่านจะลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องและครบถ้วนด้วยนะครับท่านผู้โดยสารโปรดทราบนี่สถานีชลบุรีที่นี่สถานีชลบุรี โปรดทราบครับวันนี้ได้กำหนดเวลาขบวนรถเที่ยวนี้ออกจากสถานีชลบุรีขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีชลบุรีไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารที่สถานีชุมทางฉะเชิงเทราเป็นสถานีต่อไปครับสถานีชลบุรีในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่เลือกใช้การรถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าครั้งต่อไปการรถไฟคงจะน่ารักและ ขอขอบพระคุณครับ
ไปแล้วครับสปรินเตอร์ขาเข้ากรุงเทพรอบดึกนะครับวันนี้ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องรถไฟสายตะวันออกด้วยครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับ สวัสดีครับ